สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พรานโป๊ยสายล่าก็ หลังจากที่ เฮ็ดฟาร์มเห็ดเสร็จก็เลาะหากับข้าวตอนเที่ยงๆพี่น้อง เห็นปลาค่อประมาณคู่หนึ่งมันขึ้น หลายมื้อแล้วแหละพี่น้องแต่เปลี่ยนเอาบ่ได้แต่มื้อนี้เห็นขึ้นมาอีก เพราะว่าช่วงนี้น้ำมัน ล้นคลองพี่น้องปลาคงสิมาผสมพันธุ์กัน เดี๋ยวพรานโป๊ยสิพาเลาะเบิ่งพี่น้องจัดบาย ว่าสิหมานบ่พี่น้องติดตามชมคลิปแล้วครับ รอลุ้นครับพี่น้องพอแล้ว สองตัว ปลาค่อครับพี่น้อง ตัดภาพไปพี่น้อง ไปเบิ่ง กล้องด้านหน้าครับพี่น้องเป็นไกลๆเนาะ น้อง FC ครับ ถือแล้วครับ เห็นไหมครับถือแล้วครับ ตั้งกล้อง FC ได้มั้ง ครับ มันใกล้ๆครับพี่น้อง เกือบบ่ถืกพี่น้อง ถืกหาง จัดไปครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ FC ครับ เห็นบ่ครับ ได้แล้วพี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ครับ ตามพรานโป๊ยไปเลยครับ แล้วพรานโป๊ยตัดภาพมาให้เบิ่งครับพี่น้อง จัดไปครับ ยกขึ้นแล้วครับ ฟ้าขุ่นๆ มีสองตัวครับพี่น้อง แล้วพรานโป๊ยก็สิเวียนเอานะพี่นี่ รอลุ้นสักหน่อยครับ ถ้าเบิ่งกับพรานโป๊ยสายล่าครับพี่น้อง ยอดพี่น้อง จัดไปครับ ตัวบางใหญ่เลยพี่น้อง สุดยอด หมานคือเก่าครับพี่น้อง ตามไปเลยครับ ครับพี่น้อง เกือบบ่ถืกพี่น้อง ถืกหาง ขึ้นมาหลายเทื่อพี่น้อง ขึ้นๆ ลงๆ มีอยู่คู่หนึ่งพี่น้อง มีอยู่ประมาณคู่หนึ่งครับ แล้วเห็นอยู่ขึ้นทางพุ้นอีก แล้วช่วงเที่ยงๆ ว่างๆ พรานโป๊ยก็สิซ้อมเอาอีกทีหนึ่ง มันมาผสมพันธุ์กันพี่น้อง จัดไปครับ หมานคือเก่าครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้พรานโป๊ยเห็นโตที่สองขึ้นมาแล้วพี่น้อง มันเริ่มขึ้นมาหาคู่มันแล้ว เมื่อกี้พรานโป๊ยยิงได้คู่มันตัวหนึ่งครับ แล้วพรานโป๊ยจะพาไปเบิ่งพี่น้อง ย่างตามพรานโป๊ยมา ตัดภาพไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ตัดภาพครับ นี่แหละครับพี่น้อง เมื่อกี้มันขึ้นฝั่งพุ้นครับพี่น้อง แล้วก็ยิงได้คู่มันฝั่งพุ้น เมื่อกี้มันก็มาฝั่งพี้ครับพี่น้อง FC ครับ ในซอยเข้าไปในริมสวนครับพี่น้อง พรานโป๊ยเวียนเอาแต่เช้าๆ แล้ว ยังอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง แล้วค่อยตัดภาพครับ ไปเลยครับ ครับพี่น้อง นี่แหละ ตัวแรกมันขึ้นบนนั้นครับพี่น้อง มันเริ่มหาหมูแล้ว แล้วพรานโป๊ยก็สิจอบมึงสักพักหนึ่งพี่น้อง เพื่อมันพอครับ รอมาได้ประมาณเกือบ2-3ชั่วโมงแล้วพี่น้อง เมื่อกี้เห็นมันขึ้นมาแล้ว พี่น้อง ขึ้นมาแต่หัวแล้วพี่น้อง FC ครับ ทำลงนะครับ ขึ้นใกล้ผักตบพี่น้อง ไปแล้วครับ FC ถือปถือพันโปรดกับหูนะพี่น้องจัดไปครับ แล้วลงครับ FC ถือแล้วครับพี่น้องจัดไปครับปลาคอคูมันครับตัวใหญ่เติบครับ จัดครับ ตัวใหญ่พี่น้อง จัดไปครับมันครับตัวที่สองครับพี่น้อง ไปมึง ครับไปเมืองครับพี่น้อง FC ครับ ครับเห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้ยิง ไหลก่อนหน้านั้นตายแล้วพี่น้อง ถึงแล้วในห้างก็ตายโอ้ยอมคือกัน อันนี้ตัวที่สองครับยังพันตาย เพราะว่าปลาริมคลองนี่ พี่น้อง FC ครับ อันนี้ปลาตายเด้อพี่น้อง ครับนี่ครับ ถึกเสียบขางนี่เด้อพี่น้อง ครับเสียบขางนี่ครับ จัดไปพี่น้อง คลิปนี้ก็คงสิขอลา FC เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ตัวนี้ตายแล้ว ได้สองตัวครับพี่น้องมานอยู่ครับ เว้นเอาแต่เศร้าๆพี่น้อง จัดไป